สวดมนต์ในใจก็สวดคนเยอะๆซึ่งไม่ใช่พวกเรา
ครับ ครับ
สวดในใจเอา
อืม
<laughs> ไม่ใช่นั่งรถเมล์กูก็นะโมพูด ในใจเอา
อ๋อกระเป๋ารถเมล์เชิญลงนะฮะ
เอาภูมิแถวนั้นอย่าเอามนุษย์
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าพวกเดียวกัน <laughs> ออกเสียงหน่อยแล้วกัน แต่อยู่ในห้องก็ควรออกเสียงนะ
ครับ
เพราะพวกแมลงสาบตุ๊กแกจิ้งจกอะไรมันได้ยินอยู่
อืม
มันได้ยินสายใยแห่งบุญอยู่
ครับ
สายใยแห่งความสว่างอยู่
แต่ว่าดูตามความเหมาะสมกาลเทศะ
ใช
ครั่บ โอ้บางที
ทำยังไงอะไรไม่ให้คนอื่นเขาว่าเราอะ
ครับ
นึกเราไม่ดีอะ ตัวนี้เป็นตัวตัดด้วย
ตัวตัดด้วยครับ
ตัดขึ้นที่ดีเข้ามาที่เราด้วย
ครับ โอ้โห เหมือนบางที่สวดกันหลายคนบางคนไปหน้าบางคนมาหลังบางคนแบบโอ้โหไปซ้ายไปขวา
อย่าไปคิด
ครับ
อย่าไปนึก
โอ้โห
เอาเสียงกลางๆก็แล้วกัน
ครับ
เสียงเขาเปิดเทปนะ
โอ้ คือคนสวดต้องพยายามจับเสียงตรงกลางให้ได้
ปรับตัวเองถ้าจะพัฒนาตัวเองให้มันเบาให้มันนิ่งหรือให้มันได้ขึ้นสายใยให้มันได้มากที่สุดแต่ละครั้งที่สวด
ครับ ครับ คืออย่าเอาตัวเองว่าให้ดูส่วนรวมด้วย
ถูก ทำไงก็ได้ไปไหนให้เขาดูแล้วดีอ่ะ
อืม ดูแล้วดี
ใช่
ครับ
พยายามดูตัวเองดูสิ่งแวดล้อมดูอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ อ๋อไม่ใช่โอ้ยายนี่มาอีกแล้วสวดเสียงแหลมมาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
อย่าว่านะ <laughs>
<laughs>
มันดังไปไกลทั่วโลกกันแหละ
เสียงเรานะครับ
เสียงนี่แหละบางคนเนี่ยเสียงเนี่ย มันกระจายไปทั่วโลกนะเพราะเสียงมันออกทางนี่พวกนี้ไง
อ่า
เสียงใหญ่นี่มาอีกแล้ว อย่าบอก
<laughs> อืม